ข้อที่ยี่สิบสอง ลิมิต x บวกสี่ส่วนด้วย รูท x ยกกำลังสองบวก หก x ลบยี่สิบเจ็ด เมื่อ x เข้าใกล้สามนะคะ x นะคะจะเป็นสามนะคะ แทนค่านะคะจะได้เท่ากับ สามบวกสี่ ส่วนด้วย รูท สามยกกำลังสองบวกหก คูณสาม ลบยี่สิบเจ็ด จะได้เท่ากับ เจ็ดส่วน รูท เก้า บวก หก สามสิบแปดบวกสิบแปด ลบยี่สิบเจ็ด เก้าบวก เก้าบวกสิบแปดนะคะจะได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ลบยี่สิบเจ็ด จะได้เท่ากับ เจ็ดส่วนศูนย์ค่ะ